ลูกหมูสามตัว แม่หมูส่งลูกชายทั้งสามออกเดินทางด้วยสายตาอันอบอุ่นและเปี่ยมด้วยความรัก พร้อมบอกว่าถึงเวลาที่พวกเขาต้องใช้ชีวิตด้วยตนเองแล้ว ในทุ่งกว้างที่หมอกยามเช้า ค่อยๆลอยลงมาอย่างอ่อนโยน ใบหน้าของพี่น้องทั้งสามเต็มไปด้วยทั้งความตื่นเต้นและความกังวล แม่หมูแบ่งปันคำแนะนำที่เต็มไปด้วยความรัก และบอกให้พวกเขาพึ่งพาอาศัยกันเสมอ พี่น้องพยักหน้าให้กัน ให้กำลังใจกันและออกเดินทาง ลูกหมูทั้งสามยืนอยู่ตรงทางแยกกลางทุ่งกว้าง และตัดสินใจแยกทางกัน เพื่อไล่ตามความฝันของตนเอง สายลมพัดผ่านยอดหญ้า ประกาศการเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ พี่น้องมองไปคนละทิศทาง และโบกมือให้กันพร้อมรอยยิ้ม สามเส้นทางทอดยาวอย่างเงียบงัน แต่ละทางซ่อนอนาคตที่แตกต่างกันไว้ ลูกหมูตัวแรกพบกองฟางนุ่มกองใหญ่ข้างถนน เขารู้สึกดีใจคิดว่าสามารถสร้างบ้านได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย เขาเชื่อว่าความสบายในตอนนี้สำคัญกว่าความแข็งแรง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจรีบสร้างบ้านจากฟาง ไม่นานนักลูกหมูตัวแรกก็สร้างบ้านฟางเสร็จ บ้านดูน่ารักแต่เบาและบอบบางจน แม้แต่ลมก็ทำให้มันโยกได้ ถึงอย่างนั้นเขาก็ผ่อนคลายราวกับว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เขานั่งอยู่ในทุ่งฮัมเพลงเบาๆ พร้อมมองดูทิวทัศน์อันสงบ ลูกหมูตัวที่สองพบกองไม้ที่ดูแข็งแรงอยู่ข้างทาง เขาพยักหน้าคิดว่ามันปลอดภัยกว่าฟางมาก เขาหยิบขวานขึ้นมาและเริ่มตัดและตกแต่งไม้ แม้งานจะหนักแต่หัวใจของเขาก็อบอุ่นเมื่อคิดถึงบ้านของตนเอง ลูกหมูตัวที่สองเรียงไม้ด้วยความระมัดระวัง และในที่สุดก็สร้างบ้านเสร็จมันดูแข็งแรงกว่าบ้านฟาง แม้ว่ายังมีช่องว่างอยู่บ้างถึงอย่างนั้น เขาก็ภูมิใจที่สร้างมันขึ้นมาด้วยความพยายามของตนเอง เขาติดประตูมองไปรอบๆด้านในและยิ้มด้วยความพอใจ ลูกหมูตัวที่สามเชื่อว่า อิฐคือวัสดุที่ปลอดภัยที่สุด เขาค่อยๆวาดเส้นลงบนกระดาษวางแผนโครงสร้างบ้านอย่างรอบคอบ แม้จะใช้เวลานานแต่เขาเชื่อว่าบ้านหลังนี้จะปกป้องเขาไปได้อีกหลายปี ลูกหมูตัวที่สามเลือกที่บนเนินเขาที่มีลมพัดเย็น ลูกหมูตัวที่สามขนอิฐทีละก้อน และเริ่มจากการสร้างฐานที่แข็งแรง เหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากแต่หัวใจเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เมื่ออิฐถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบ รูปร่างของบ้านก็ค่อยๆปรากฏเขาทำงานอย่างซื่อสัตย์โดยไม่หยุดพัก ในที่สุด บ้านอิฐที่แข็งแรงที่สุดก็ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา อิฐสีแดงกลมกลืน อย่างงดงามกับทุ่งหญ้าสีเขียว ลูกหมูตัวที่สามรู้สึกว่าความพยายามอันยาวนานของเขาไม่สูญเปล่า เขายืนอยู่หน้าบ้าน และยิ้มด้วยความพึงพอใจอย่างลึกซึ้ง วันหนึ่งเงาที่น่าสงสัยค่อยๆเคลื่อนเข้ามาจากป่าหมาป่าตัวใหญ่ สูดกลิ่นในอากาศ และจับกลิ่นบ้านของลูกหมูได้ ดวงตาของหมาป่าส่องประกายคมกริบ เหมือนนักล่าผู้หิวโหย ทุ่งยังคงสงบแต่ภัยที่มองไม่เห็นกำลังคืบคลานเข้ามา หมาป่าสูดลมหายใจลึกหน้าบ้านฟาง ด้วยแรงเป่าครั้งเดียว บ้านก็ปลิวกระจายไปในอากาศลูกหมูตัวแรก กรีดร้องด้วยความกลัว และวิ่งไปยังบ้านของลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สอง เปิดประตูด้วยความตกใจ และดึงพี่น้องเข้าไปข้างใน หมาป่าสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง หน้าบ้านไม้ ท่ามกลางลมแรงบ้านสั่นไหว และในที่สุดก็พังลง ลูกหมูตัวแรก และตัวที่สองวิ่งหนี ด้วยความกลัวไปยังบ้านอิฐบนเนินเขา เมื่อเห็นพวกเขาลูกหมูตัวที่สามก็รีบเปิดประตู หมาป่ายืนอย่างมั่นใจหน้าบ้านอิฐ มันเป่าด้วยแรงทั้งหมด แต่บ้านไม่ขยับเลย ไม่ว่าจะพยายามกี่ครั้ง ผนังอิฐก็ยังคงมั่นคงภายในพี่น้องทั้งสาม กอดกันแน่นและตั้งสติ เมื่อพลังไม่สำเร็จหมาป่าค่อยๆมองไปรอบบ้าน จากนั้นมันเห็นปล่องไฟและยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ มันพึมพำกับตัวเองว่าสามารถเข้าไปทางนั้นได้ ลูกหมูทั้งสามตั้งใจฟังและรู้สึกถึงความหวาดหวั่น ลูกหมูตัวที่สามสังเกตเห็นแผนของหมาป่า เขากับพี่น้องช่วยกันเติมน้ำใส่หม้อใบใหญ่และก่อไฟ เมื่อน้ำเริ่มเดือดไอน้ำร้อนก็เต็มไปทั่วบ้านพี่น้องทั้งสามรอคอยอย่างเงียบงัน เมื่อหมาป่าลงมาทางปล่องไฟมันตกใจ เพราะไอน้ำร้อนมันกรีดร้องและกระโดดหนีออกไปข้างนอก ด้วยความหวาดกลัวมันวิ่งหนีเข้าป่าราวกับจะไม่กลับมาอีก ความสงบกลับคืนสู่ทุ่งอีกครั้ง พี่น้องทั้งสามจัดโต๊ะอาหารอันอบอุ่นในบ้านอิฐ พวกเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อแน่ใจว่าทุกคนปลอดภัย ลูกหมูตัวที่สามพูดถึงความสำคัญของความร่วมมือและการเตรียมพร้อม พี่น้องมองหน้ากันและพยักหน้าเห็นด้วย พี่น้องทั้งสามสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐ พวกเขาปฏิญาณว่าจะช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดเข้ามา แสงแดดยามเช้าที่สดใสส่องทั่วทุ่งกว้าง และเช่นนั้น ชีวิตอันชาญฉลาดของลูกหมูสามตัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น